สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ เครื่องปรุงก็จะมีเนื้อหมูหน่อไม้ พริกแกงแดงนะคะ ใบโหระพาค่ะ แล้วก็มีพริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการผัดพริกแกงหมูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงกันก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนำเนื้อหมูที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเนื้อหมูนะคะ ให้สุกพอประมาณสัก 60-70% นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ซึ่งเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ เพราะว่าสะดวกกับการนำมาใช้ที่ต่างประเทศมากๆเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นำลงไปผัดค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้มันพอคลุกคลิกนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามความชอบได้เลยค่ะ พอได้รสชาติที่ชอบที่ใช่แล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็พริกซอยและใบโหระพาลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเมนูในวันนี้นะคะ เอก็จะห่อไปรับประทานที่ทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะห่อข้าวสวยนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆจะเห็นว่ากล่องข้าวมันจะมีช่องเล็กแล้วก็มีช่องใหญ่ใช่ไหมคะ เอจะใส่ข้าวลงไปในช่องเล็กนะคะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วค่ะ เราไม่เน้นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราจะเน้นที่อาหารมากกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตักในส่วนของหมูผัดพริกแกงหน่อไม้นะคะ ลงไปในช่องใหญ่เลยค่ะ แค่นี้นะคะ อาหารหนึ่งมื้อที่เราจะพกพาไปกินที่ทำงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูค่ะ อาหารที่เราทำเองเราจะรู้นะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปในอาหารบ้าง อย่างน้อยที่สุดเราก็ใส่ใจลงไปในการทำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมอะไร หรือจะทำอาหารอะไรค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ